ดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ เช้าวันเช้าวันอันพุธพี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันกุดเรือคำพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง
ความร่วมมือกันได้ไหมล่ะให้ความร่วมมือกันได้ไหม
สองคนเนี่ยเอายืนเฮี้ยงกันเนี่ยเนี่ยยืนเฮี้ยงกันเนาะเนี่ยยืนเฮี้ยงกันเนาะเนี่ย
ว่าใหญ่ภาษาสิ
เบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง
ยังเพิ่นน่ะนะความร่วมมือหน่อยเนาะ
มาพี่น้องมา ใส่ละผู้จัดสาก
มือแรงก็จะ
ใส่ละควงเฮาอยู่ใส่ละ
เพิ่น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 บ่เข้า
ใส่งูใส่งัวเฮา
เอาควายมา
โอ้เด็กควายมาเนาะ
จ้ะ
นี่นี่
ควายเผือก
ยืนนี่พี่ก็ได้มายืนนี่พี่ก็ได้
ควายเผือกพี่น้อง
ควายเผือก
อืม <laughs> จักบาทละบักเผือกเฮาเนี่ย ฮะ
สี่สี่หมื่น
สี่หมื่นโอ้สี่หมื่นเพิ่นว่า
จ้ะ
นี่บ่
ว่างัวงัวงาม
โอ้งัวงามก็มีใส่งัว ควายนี่สี่หมื่นแล้วว่ะ
นี่มาสาธิตมาพี่มายืนอยู่น้ำเพิ่นพี่นะ
นี่บอกควายเฮา งัวโอ้งัวมันควาย
นี่นี่นี่มาพี่เจ้าหน่อย
นี่พี่น้อง
ให้เพิ่นชี้เบิ่งงัวให้
ผ่านเลย
ฮะ
นี่ให้เพิ่นชี้งัวให้เออ
โอ้พอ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 พันบ่ เพิ่นว่าพอพันใด
เออพอพันเออคุยกับเพิ่นก่อน
พอพัน อืมพอ พอพันลูกบอกหยังล่ะพ่อเพิ่นซื้อว่าหยัง
มีใบอยู่เด้
โอ้มีใบอยู่โอ้ ใส่ละใบเพิ่น
อยู่ในรถกู
โอ้ใบเอาไว้รถเนาะ
แต่ว่ามีจ้ะ
หันมีใบอยู่เนาะซื้อใบว่าจังไดล่ะ
เครื่องนี้ได้อยู่บ่
ฮะ
เครื่องได้อยู่บ่
ซื้อซื้อใบเพิ่นว่าจังได ใบมันได้ไหมลูกบอกลูกบอกหยังล่ะหัวหน้า โอ้
ลูกเป็นอย่าง
ลูกบอกหยังนี่ ลูกบอกหยังซื้อเพิ่น
มามาให้เรามาโปรโมท
โอ้อุดตันพี่น้องลูกอุดตันลูกอุดตันเป็นพ่อพันธุ์พี่น้อง เป็นพ่อพันธุ์ยาวใหญ่พร้อมทึงทึงใหญ่ทึงยาวเนาะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ยาวพร้อมครับ
ทึงใหญ่ทึงยาวห้าหมื่นสาม
ยาวยาว ครับ
โอ้ราคาห้าหมื่นสาม
ยาวพร้อมหัวหน้า อ่า
ราคาต่อได้เนาะ
ต่อได้เบิดมือ
เบอร์โทรติดต่อเฮา ศูนย์แปดเจ็ด สองห้าห้า หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดด้วยพี่น้องเด้อเพิ่นว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวว่าซั่น
พร้อมส่งจ้ะ
เออพร้อมส่งเนาะ ราคานี่พร้อมส่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
แข้งขาดี
ถ่ายงัวน้ำแน่
ใหญ่ยาว
โทรมา เออ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะ
ยาวยาวยาวเจ้าคือมักยาวแท้
เอามาถ่ายพี่เจ้าหน่อย
ห่วย
บ่
เอาเจ้าหน่อยเนาะ
เออ
เจ้า
โอ้ยอย่าพาเอาสเราบ่ไหวเด้ นี่พี่น้องเพิ่นว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวว่าซั่น ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อมาต่อรองเป็นพ่อพันธุ์เป็นเป็นงัวเป็นงัวพ่อพันธุ์เนาะ รูปอุดตันพี่น้องเพิ่นว่า ทั้งใหญ่ทั้งยาวว่าซั่น
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
อ่ามาพี่พี่น้องอีกแม่นึงครับพี่ แม่นี่แม่น้อยแม่นี่ แม่น้อย นี่บ่นี่บ่เนื้อหอยทงไส้
กระดง
หอยทงไส้จักบาทละนี่
ครับครับ อ่าสิบหกห้าร้อย
โอ้สิบหกห้าร้อยโอ้
ย้อนย้อนเอาบางนี้เอา
สิบหกห้าร้อย โอ้ยเขาก็เจ้าก็บ่เบิ่งงัวแล้วเขาเบิ่งคนพี่แล้วเนาะ
คนสิบหกห้าร้อย
ก็เบิ่งงัวเนี่ยแม่สิบหกห้าร้อยใช่ไหม บ่เบิ่งบ่เบิ่งงัวบ่เบิ่ง
หลานมาทายก็ได้อยู่แต่เก่าหลานขึ้นมาเอาหลานมาทาย
ฮะ บ่ทั้งทีเนาะ
ฟ้องงัวตัวนั้นมา
โอ้ยพี่น้อง
ฟ้องงัวตัวนั้นมาไหน
บ่เห็นงัวดอกบ่เห็นงัวบ่เห็นงัวเห็นแต่คน เห็นบ่หัวหน้า หึ บ่เห็นงัวได้เห็นแต่คนนี่ไหนแม่ อืมงัวบ่เห็นเลย
ว่าไงมันงามๆแต่ไหม
โอ้ยงัวเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยจักจังไดดอกไม่แต่อยากให้โซ่งัวเลยเดี๋ยวนี้ สิบหกว่าติ
ครับ
เบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ด
ศูนย์แปดแปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดแปดหนึ่งแต่เห็นงัวบ่เห็นดอก
งัวแทงเข้าไหมงัวแทงเข้าไหม
เนาะ ผู้ผู้เนี่ย
แม่นางน้อย
แม่นางน้อยพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาหาในห้อยในห้อยท่งไส้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แม่โบดเพิ่นว่า งัวใหญ่งัวใหญ่พี่น้อง
งามเนาะ
อืมงัวใหญ่งัวงามมันมีลูกบ่ล่ะนี่
ให้ตรวจท้องอยู่ครับ
โอ้ แต่ว่าอันสมแล้วเนาะ
ก็สมแล้วแต่ว่าขี่กระตุ้นไม่ก็ออกกันแล้วผมให้ตรวจท้องอยู่
เนาะมีน้ำเมือกออกพี่น้อง
ครับ ให้ตรวจท้องตรวจท้องก็เป็นราคา
ความสูงเท่าไหร่นี่
ร้อยห้าสิบบวกอยู่ครับ
ร้อยห้าสิบเนาะราคาอยู่หกสิบห้า
ครับ
ราคานี่ต่อได้พร้อม
ได้อยู่ครับนาทีได้อยู่
ห้อยยังล่ะ
ซื้อวุฒิครับผม
ซื้ออุดเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามแปดสาม
สามแปดสาม
ห้าเจ็ดหกหก
ห้าเจ็ดหกหกด้วยพี่น้องเด้อห้อยอุดทั้งไรบ้านเฮา
ทั้งโคนครับ
ทั้งโคนพี่น้อง
เอาหัววัวบินนะจังหวัดไทยครับ
พี่น้อง แม่บักไงดิ เพิ่นว่าสมไว้แล้วล่ะแต่ว่ายังรอตรวจท้องพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็จังโทรมาเด้อพี่น้องเด้อมาต่อรองเบิ่ง ตรวจท้องมีตัวใหม่ออกมามีลูกนี่ราคาใหม่ได้อพี่น้อง แม่ลูกพี่น้อง ลูกตัวแม่ แม่เพิ่นสมอีกแล้ว สมแล้วเนาะ นี่พี่น้อง ความสูงเท่าไรฮอดร้อยสี่ป่ะ ประมาณร้อยสี่เนาะ นี่พี่น้องลูกตัวที่สองลูกตัวแรก ลูกลูกสองเนาะ นี่พี่น้องราคาเจ็ด
ต่อได้เบิดมือหัวหน้า
เจ็ดสิบเจ็ดบาท
เจ็ดสิบสอง
โอ้ยราคาเจ็ดสิบสองพี่น้อง ราคานี่ต่อรองเลยเนาะ
แม่ลูกวัน
แม่ลูกที่สา
เอามันแม่
ฮะมันว่าแม่ลูกเนาะมันแม่จะได้ลูกแรกเนาะ ราคาเจ็ดสิบสองราคาต่อได้เนาะห้อยยังได้ซื้อ
หมายเลขครับผม
ห้อยเล็กเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าสองสาม
ห้าสองสาม
หนึ่งสี่แปดสาม
หนึ่งสี่แปดสามทั้งใดบ้านเฮา
อยู่ทางบ้านดุง
บ้านดุงเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกลูกก็แม่มันน่ะซ้ำกันพี่น้อง ลูกซ้ำแม่แม่ซ้ำลูก ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ แข้งขาก็ดีแข้งขาก็ดีอยู่พี่น้อง เพิ่นห้องไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดสิบสามบ่ อืมราคานี่ต่อเอาเนาะ ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกลูกทำ
อ้าบักสาบ่เห็นลูกสองมันเว้ย
เออคือลูกเขาบ้านเนี่ย
เนาะ บ่ ว่า
เขาบ้านลูก
เอาไปขึ้นรถให้เขาแล้วลูก
ลูก ลูกเนี่ยเขาบ้าน
ลูกแรก
มันเสีย
ลูกแม่ลูกสองลูกพ้นทอดลูกน้อยออกไป เนี่ยพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อมาต่อ
เขา
ของแท้เลย สูงเท่าไหร่ล่ะ
ใช่ละสาธิต สาธิต
นี่ก็เลยบอกกล้า
ว่าแม่นี่สูงความสูงเท่าไหร่
บ่ย่านตัวขา
เออ
ใหญ่แล้วมันเก่า
แล้วก็ไปใกล้มันเด้อ
มันแปดเดือน ถามอย่างเงี้ย
มันฮอดอยู่บ่
ฮอด
อืม
มันลากหน่อยนึง
ฮอดห้าสิบเพิ่นบ่ เป็นแม่สาวบ่
แม่สาว
แม่สาวพี่น้อง
ฮอตะลน
แขวโลนคู่นึงเนาะ
คู่นึง
แถวล้วนกับ
เป็นแม่สาวพี่น้องพร้อมผสมแล้ว
มันขึ้นเขาจะลงเมื่อวานเมื่อวานนี่ลงไว้สองมือนี่
เป็นงัวใหญ่ไม่น่าได้สมเนาะ
มันที่สิบแปดสิบเก้านี่ขึ้นอีกงัว
อืม
สิบแปดสิบเจ็ดสิบแปด
สิบแปด ขึ้นเท่นึงแล้วพี่น้อง
ขึ้นที่นึงล่ะ
เป็นงัวเครื่องแดงเครื่องดำเครื่องดำ
มันบ่ได้คักก็ได้บ่
เครื่องดำ พวกหางใหญ่ดีอยู่พี่น้องหางลาม เรียบเรียบก็ดีเนาะ
ดีเบิดเล็บ
เรียบแข้งขาเรียบบ่มีปัญหาพี่น้อง
เล็บมานี่ล่ะ
เรียบดีอยู่ งัวนี่สูงร้อยห้าพอดีสา
ร้อยห้าสิบได้ครับ
ร้อยห้าสิบ
ผมประกันให้
ประกันความสูงนั่น
ครับ
จะประกันคักแล้วได้
เอาได้ดี
บ่
เมื่อว่าเบี้ยอย่างนี้
บ่ ความสูงร้อยห้าสิบเพิ่นว่า ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่ราคาเพิ่น
เจ็ดหมื่นเปิดไว้เจ็ดหมื่น
ราคาเจ็ดหมื่นพี่น้อง
เขามา ควบเจ็ดหมื่นเนี่ยต้อง
ราคาเจ็ดหมื่นราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้ต่อรองได้ต่อรอง
มาจากตัวละหมื่นนี่
สาม
โอ้นี่แม่แม่ดำแดงแดงก็แม่เนาะ
แม่นแม่นแดงแดงของแม่น
แดงแม่งัวบดเนาะ
ไม่ดาว
แม่สาว สาวหน่อย
ละ
บดแดงบ่
บดแดง
บดแดงสูงเท่าไหร่ล่ะ
สูง
ร้อยเศร้าห้า ร้อยสามเนาะ ร้อยสามฮอดนะร้อยสามได้แม่สาวพี่น้อง
ร้อยสาม
เครื่องเครื่องดำอยู่ เท่าใดราคาเพิ่นแม่แม่สาวหน่อย
สี่หมื่นแม่ละสี่หมื่น
โอ้สี่หมื่นเท่ากัน
เรียก
โอ้แม่นี่ก็สี่คือกัน
แม่นี่ก็สี่กัน
แต่ว่าแม่นี่ใหญ่ก็เยอะกว่าจะหน่อยเนาะ
เงา
โบกเงาดีอยู่
เอาตัวนั้นล่ะ
โอ้ราคาสี่หมื่นทั้งสองตัวพี่น้องแม่สาวหน่อย สี่หมื่นสีแดง
ต่อรองได้
เครื่องดำนี่นี่ก็สี่หมื่น
แต่ว่า
เป็นงัวสาวตัวนั้นสูงกว่านิดๆเนาะ
สูงกว่านี้นิด
แม่นั้น
เนาะความสูงแม่นี่สูงกว่า แต่ละหนีหนีกันบ่ออกหรอกเนาะสาเนาะ ราคาใกล้เคียงพี่น้องแม่มันก็เบิ่งตัวนึงได้แบบนึงตัวนึงได้เด่นพี่น้องได้คนละอย่าง
จังว่าว่าสมัย
ราคานี่ราคาราคานี่ยังต่อได้
ต่อได้ต่อได้
สี่หมื่นพี่น้องราคาต่อได้ ราคาสี่หมื่น เป็นงัวแม่นาง นี่พี่น้อง ราคาสี่หมื่นต่อเอาเนาะ ห้อยห้อยพ่วน
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดห้อยพ่วนเด้อพี่น้องเด้อทางสว่าง
โทรมาติดต่อมา
โทรติดต่อมาพี่น้องมีรถส่งถึงบ้านได้อพี่น้อง
ไก่ไก่
อืมส่งฟรีส่งฟรีพี่น้อง
ก็ว่ากันไปจังนึง
อันไก่แห้งจังบ่ฟรีเนาะ
ไก่แห้งยังบ่ฟรี
เออด้วย
นี่พี่น้องแม่สาว
มา
มาพี่น้องมาเบิ่งอันแม่ม่านนี่เนาะ
แม่ม่านตัว
ม่าน ของไผล่ะ
พ่อใหญ่บุญเย็นครับพ่อใหญ่บุญเย็น
พ่อของใหญ่บุญเย็นเนาะ
ครับ
หีบวมแล้ว
บุญเย็น
แปดเดือนเหรอครับ
ครับสิออกสิออกแล้วครับ
สมยังละไว้เอาขึ้นไรหมู่
หกแปด
เคเคหกแปดครับ
เคหกแปดพี่น้อง
ลูกชายเพิ่น บ่เป็นตัวเทพสมตัว พันหา
สมลูกไส้เค
หกแปด
หกแปด
ครับ
ลูกจักเดือนล่ะแปดเดือน
แปดเดือนครับได้ห้อง
เพิ่นสูงเท่าไรความสูงเพิ่น
ร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าราคาห้องไว้
ไว้สี่หมื่น
ห้องไว้สี่หมื่นเนาะ ห้องห้อยบุญเย็นบ่ห้องไผ
น้องห้อยบุญเย็น
บุญเย็น
ครับ
ผู้สะข้าม
ครับศูนย์แปดห้า
อ่าศูนย์แปดห้า
หกเก้าหก
หกเก้าหก
หกหกสองเจ็ด
หกหกสองเจ็ดได้พี่น้องเด้อห้อยบุญเย็น
บุญเย็นครับ
บุญเย็น
บ้านโคกแสงครับ
บ้านโคกแสงผู้สะข้ามเพิ่นว่าบ้านนอน ผู้ใดจะได้งัวงัวไปเลี้ยงโทรมาต่อเอาพี่น้อง
ม่านแปดเดือนครับพี่น้องบอกไปอยากได้กระทั่วมาหาเพิ่นครับผม ราคาสี่หมื่นเปิดครับต่อรองเลย
ต่อเอาเนาะมาต่อเอาพี่น้องมาต่อรองพี่น้องอันแม่สาว
ร้อยรับส่งความ
แม่สาวนี่ดิ
ขายครับผม
แม่สาวของเฮาบ่นี่
แม่นครับซุ่มนี่
แม่นครับ
ตัวนี้ดิ
ตัวนี้เพิ่นเริ่มเศร้าหาของไผแล้วเพิ่นจะความผม
บ่อยู่
ผมนี่สองตัวเอา
ฟังนี่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง
แม่สาวแม่งามครับนี่
แม่สาวทั้งสองเลยพี่น้อง
แม่แม่สาวขึ้นว่านนี่ครับว่านสมเด้อ
เป็นสัตว์แล้ว
ยังมันครับแต่ว่ารอบหน้าจะครับเป็นถึงว่าสาวครับ
ความสูงเท่าไหร่
สี่ร้อยสามสิบแปดอยู่หรอครับ
ร้อยสามสิบแปดพี่น้อง ร้อยสามสิบแปดราคานี่ต่อได้
ราคาติดต่อได้เปิดไว้สี่หมื่นพันครับ
สี่หมื่นกับพันหนึ่งเนาะ
ครับผม
มาต่อเอาพี่น้องแม่นี่ดี
แม่นี่เปิดไว้สามสิบแปดห้าร้อย
สามสิบแปดห้าร้อยความสูงร้อย
สูงร้อยสามสิบแปดซ้ำกัน
สามสิบแปดเนาะ เป็นงัวเครื่องเครื่องดำอยู่พี่น้อง เครื่องดำอยู่ ราคาเพิ่นเด้ ห้องไว้เท่าไหร่ราคา เป็นงัวแม่สาวทั้งคู่พี่น้องเจ้าเดียวกันนี่แหละ นี่พี่น้อง เดี๋ยวคนเสกเงินเดี๋ยวพี่น้อง แม่นี่ห้องไว้เท่าไหร่ล่ะ
สามสิบแปดห้าร้อย
สามสิบแปดห้าร้อยเนาะ ราคาเท่ากันบ่
จนนั้นเอื้อนไป สามสี่หมื่นกับพันหนึ่ง
โอ้อันนี้สามสิบแปดสี่หมื่นพันพี่น้องสี่หมื่นพัน ผู้ใดสนใจก็โทรมาห้อยท่มเนาะ
ห้อยทมครับ
เบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์แปดแปดครับผม
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หก
ครับพี่น้องป้องไปอยากได้ก็โทรมาหานะครับเด้อพี่น้องเบิ่งคลิปเบิ่งหยังแล้วก็
มีรถมีรถส่งมีรถส่งหอดเฮือน
มีรถส่งหอดบ้านหอดเฮียนเฮาหุ่นล่ะครับบ่ให้จูงให้ย่างหรอกครับผม
ผู้ใดสนใจ
ค่าลากก็ยัง
โทรมาต่อรองเนาะ
ร้อยโลส่งฟรีครับ
ส่งฟรีร้อยโลพี่น้อง
ผมบ่บ่สปอร์ตคือห้อยท่วมหรอกคือเปรี้ยวเว่าเรียกกิ่งว่ากิ่งห้ามกิ่งครับ
แมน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 
ร้อยโลส่งฟรีนะครับ
ห้อยท่ม
ประกันมีปัญหาส่งคืนเนาะ
ส่งคืนครับแทงขาทุกขวานคืนครับผม
คืนด้วยพี่น้องเด้อ
บ่มีปัญหาหยังหรอกครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับห้อยท่มพี่น้อง แม่ลูกพี่น้องแม่ลูกแม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
แม่ลูกพี่น้องลูก
แม่บอกเอสที่สามหนึ่งได้นี่
โอ้แม่เพิ่นก็สมเรียบร้อยเนาะ เอช เค สามหนึ่งไว้
เข้าหาเดือนแล้ว
เล็บบ่มีปัญหาเนาะเล็บเนาะ
ครับครับ
สูงหลายไปในความสูงเพิ่น
สูงไปว่าประมาณเนาะ
เนาะ
ที่สิบดอก
ร้อยสี่เนาะ
ครับ
ลูกตัวผู้ลูกจักตัวแล้ว
เนี่ยตัวแรกครับ
โอ้ลูกแรกเนาะลูกผู้ลูกแรกพี่น้องลูกแรกแม่เพิ่นนี่สมเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ราคาอยู่ไทยราคา
ราคาแม่นี่เนาะพร้อมส่งครับก็อยู่เจ็ดห้า
ราคาพร้อมส่งเนาะส่งถึงเฮือนเลยเนาะ
ครับครับครับ
ราคาเจ็ดสิบห้าพี่น้องอันมาเอาก็สิละ
ร้อยโลเลยครับร้อยโล
ร้อยโลเนาะเครื่องดำพี่น้องอันมาเอาก็สิลดลงกว่านี้อยู่เนาะอันมาเอาเองก็ได้ราคาเจ็ดสิบห้านี่พร้อมส่งพี่น้องราคานี่ต่อได้ต่อรองได้พี่น้องอันแม่ขาวนี่ก็แม่นเนาะ
ครับขาวนี่ก็แม่นครับบดนี่
แม่สาวบ่
แม่สาวครับ
แม่สาวโบดโบดพี่น้อง
เดือน
โอ้เพิ่นสมไปแล้วได้ห้าเดือนพี่น้องความสูงร้อยสี่เนาะร้อยสี่นมมันตั้งแล้วตัวนี้มั้ยนมตั้งนมออกแล้วพี่น้องนมออกแล้วเครื่องอมพี่น้องเครื่องอมราคาอยู่เท่าไหร่
ราคามันสี่หมื่นเจ็ด
สี่สิบเจ็ดพี่น้องแม่สาวทองแรกสี่สิบเจ็ดนี่ส่งร้อยโล
ร้อยโล
ร้อยโลร้อยโลสี่สิบเจ็ดมาจากตัวมื้อนี้
เอามาเจ็ดตัวครับ
ใช้แน่มื้อนี้อืมนี่พี่น้องแม่นี่เนาะถอดลูกมาเนาะ
สามครับที่สาม
เครื่องดำสี่สิบสามพี่น้องงัวทองว่าง
ทองว่าง
ความสูงร้อยเกือบร้อยสี่พี่น้องสี่สิบสามแต่อีกหมู่หนึ่งอันลาดนี่แม่นบ่
บ่แม่นครับ
บ่แม่นเนาะโอ้แม่นางนี่เนาะ
แม่นางกับแม่ลูก
แม่นางนี่หลายเลยแม่นางนี่
แม่นางนี่ก็อยู่สามสิบห้า
สามสิบห้าเนาะสมไปนี่
ยังผสมครับยัง
ท้องว่างพี่น้องยังหน่อยอยู่
ครับ
ยังบ่พอสมดอกพี่น้องความสูงร้อยเศร้าห้าบ่
ประมาณ
เนาะนี่พี่น้องแม่นาง
สามสิบร้อย
ร้อยสามสิบอยู่ดอกพี่น้อง
ร้อยสามสิบ
ราคาอยู่
สามห้าครับ
สามสิบห้าพี่น้องอันแม่ลูกนี่เด้
แม่ลูกก็แม่นครับลูกแม่
ลูกแม่สีแดงพี่น้อง
แม่ท้องว่าง
แม่นี่ท้องว่างแม่นี่สูงร้อยสามสิบเท่าใดสามสิบแปดขึ้นบ่
ประมาณนั้น
เนาะแม่ท้องว่างลูกตัวแรกหรือลูกสองแล้ว
ตัวนี้ลูกสองครับ
ลูกสองพี่น้องเครื่องดำเครื่องดำลูกที่สอง ราคาเฮาอยู่เท่าไหร่
พร้อมส่งร้อยโลนี่ก็อยู่ หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
แข้งเล็บดีพี่น้องเล็บบ่เสีย ราคาหกสิบเจ็ด ราคานี่ต่อได้เนาะ
ก็ได้จังหน่อย
ของพอเลิศเนาะ
พอเลิศ
พอเลิศเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์สามสี่
ศูนย์สามสี่
หนึ่งเก้าสองหก
หนึ่งเก้าสองหก
ครับ
พอเลิศเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อเอาพี่น้อง ต่อรองเอา
สกลนครนะครับเป็นรถพ่อค้าเฮานะครับ
เป็นงัวแม่ลูกพี่น้อง ลูกงาม
สาม สองสองขอความกรุณาขยับไปด้วย
ได้ห้าร้อย
ได้ห้าร้อยเขาให้อยู่เท่าสอง
งัวหัวหลุน
จังหวัด
ของไฟละหัวหน้า
สามปีไป
ของแท้บ่
ทิพ
จักบาทละของแท้
อยู่แล้ว
อีหลี มันอ้วนมาเอาขายเศร้าห่าง บ่ได้หัวหน้าบ่ได้บ่ได้หัวหน้า
มีอะไรกว่า ทิพย์ได้กว่าได้ โอ้ย
เจ้าย่างไปละมีอยู่เขาจะบ่ซื้อแล้วเดี๋ยวนี้แล้วบ่สิซื้อ
อะไรดีไม่ได้อยู่
เจ้าแหละที่ซื้อข่อยเดิน
สามพันห้า
จักบาทละเพิ่นห้องกันละ แม่น่ะจักบาท
แม่น่ะห้องห้าพัน
เศร้าหา แม่นี่เด้บัดนี้
แม่นี่ก็ห้าพันคือกัน
เศร้าหาคือกัน แม่แม่นี่ก็เศร้าหาบ่
บ้า ไปซื้อกันตัวนั้นเพิ่น
โอ้เท่าไหร่แม่นี่
จะได้แปดพันเพิ่น
โอ้เศร้าโอ้คนละเจ้าเนาะ
สามสิบสามสิบ
คนละเจ้าของเฮามีสองเจ้านี่สองตัวนี่บ่
เจ้าเดียวล่ะ
ของไผเจ้าของงัวนี่
ก็ค่อยละ
โอ้เจ้าเป็นเจ้าของงัวเนาะ สองตัวนี่ตัวละเศร้าหาพี่น้อง
หัวหน้าสิขายเลย
ขายเศร้าหา
สองพันห้า คือเบาสามพัน
คิดแล้วว่าเรานั่น แต่ยังบวกแล้ว
เศร้าหา
เก้าไป
ก็เจ้าซื้อเนาะ
ซื้อก็ขายแล้วเนาะ
บ่ได้กินเหล้าเด้อ บ่ได้ซื้อเหล้ากินเด้อบ่ห้องจังซี่
เพิ่นห้องไว้ตัวละเศร้าหาพี่น้อง เศร้าหา
แม่ใด
แม่พูด
ให้ห้อยเพิ่นยังจับเสือกอยู่ ให้ห้อยมันจับเสือกอยู่เพิ่นจับเสือกอยู่พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นต่อรองก่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนั้นเขาเจ้าต่อกันอยู่มาเบิ่งพี่พี่น้องแม่เฮาว่าแดงๆนี่ แม่สาวเนาะ แม่สาวหน่อยพี่น้อง จักบาทราคาเพิ่น
ก็หาห้าร้อยจ้า
เศร้าหาหาร้อยพี่น้อง เป็นงัวเครื่องดำพร้อมพี่น้อง งัวแดงเครื่องดำเศร้าหาหาร้อยเนาะแม่นี่เนาะ ถูกต่อรองก็ได้เนาะ แต่อีกหมู่หนึ่ง อันนี้แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกห้าสิบห้า
แม่ลูกห้าสิบห้าพี่น้อง ลูกจักโตแล้ว
ประมาณ สองโตนี่นะจ้ะ
ลูกสองเนาะนี่พี่น้องลูกตัวลูกตัวผู้หรือตัวเมียอะไรนี่
เมียจ้ะ
ลูกเมียเนาะ
ได้ลูกมันจะขาย
ลูกก็แยกคือกันจะได้แม่กับแม่ก็แยกเนาะ
จ้า
เท่าใดราคาก็
แม่ลูกนี่ห้องหา
โอ้หาสิบหาเนาะแม่ลูกเนาะแม่นี่สูงร้อยสี่สิบประมาณเนาะ ร้อยสี่สิบพี่น้อง จักตัวเข้ามาหมดนี่ แม่นี่ก็มีเนาะ แม่นี่เป็นสายหยังมันคือนมใหญ่แท้
สายเนื้อ
สายเนื้อเนาะเป็นงัวเนื้อพี่น้อง งัวเนื้อเท่าใดเลยแม่นี่
สามสิบห้า
สามหมื่นหาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นงัวเนื้อพี่น้องเพราะว่านมมันใหญ่ นมมันใหญ่พี่น้อง นมมันใหญ่นมมันไข่พวกใหญ่นึงพี่น้อง อันนี้แม่ม่านเล่เนาะ เป็นเล่แม่สาวบ่แม่นลอกม่านแรกบ่หรือพานลูกแล้ว ม่านแม่สาวลูกเล็กพี่น้องแต่ว่าน้ำเลี้ยงบ่ค่อยดีปานใดเนาะมันอยากจ่อยพี่น้อง ราคาอยู่เท่าไหร่ก็
สองห้าร้อย
เศร้าสองห้าร้อย เบิดแล้วบ่ เศร้าสองห้าร้อยเด้อพี่น้องแม่นี่พี่น้องของหมอน้ำเนาะ
จ้า
เบอร์โทรติดต่อเฮา
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามหกห้า
สามหกห้า
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
ศูนย์
จ้า
สามหนึ่งเจ็ดเนาะ ของหมอน้ำพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ควายก็มีควายไฟล่ะนี่ ควาย เจ้าของบ่อยู่พี่น้อง ของบ่อยู่ มาเบิ่งงัวไทยพี่น้องงัวไทย ลูกตัวแม่ ลูกแม่เพิ่นห้องไว้เศร้าหก
จักแล้วเจ้าก็ถอดออกมาแล้วเลย
เศร้าหกพี่น้องได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ครับครับ
เป็นเป็น เป็นงัวลาดพี่น้องงัวลาด ราคาเศร้าหก มาจักตัวแล้วมื้อนี่ เอามาจักตัว
มาโคมเดียว
มาโคมเดียวเนาะ
แม่สาวหนึ่งลูก
แม่
ฟัน
เพิ่นห้องไว้เศร้าหกราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับผม
ต่อได้ห้อยหยังเลยซื้อเฮา ห้อยหยังซื้อ
ห้อยตั้ม
เบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
แปดสี่ศูนย์สอง
แปดสี่ศูนย์สองเด้อพี่น้องเด้อห้อยต่ำเพิ่นห้องไว้เศร้าหกพี่น้อง เศร้าหกนี่ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกแม่อย่างดีเด้อเนี่ยไปเลี้ยงเออ
แม่ทับแล้ว
แม่ทับแล้วเพิ่นว่า ราคานี่ต่อได้พี่น้องต่อเอา ของไผเลยแม่ลูกนี่
คอยนี่แหละ
โอ้แม่ลูกลูกจักตัวแล้ว
ห่วยมันสิบ่ลูกสองลูกสาม
ลูกสาม
สอง
แม่แม่สมไปฮะ
ยังยัง
แม่ท้องว่าง หัว หัวสีขาวลูกแดงลูกผู้ ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ราคาอยู่เท่าไหร่
สี่หมื่นเจ็ด
สี่สิบเจ็ดเนาะ เป็นว่า ราคานี่ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ ลูกผู้ราคาอยู่สี่สี่สิบเจ็ด แม่ลูก
เดี๋ยว
ราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้ต่อได้
ห้อยสดห้อยโมเมนต์ ห้อยพันเลยเนาะห้อยพันเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
หนึ่งศูนย์สามเก้า
หนึ่งสาม
หนึ่งศูนย์
โอ้หนึ่งศูนย์สามเก้าห้อยพันพี่น้องทางโน่นจำปา หอม
ย่า
แม่ลูกพี่น้อง ราคาสี่สิบเจ็ด
ลมเหมาอ่ะนะ
ต่อสี่สิบเจ็ดยังต่อรองได้พี่น้อง สี่สิบเจ็ดยังต่อรองได้อยู่ นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจ ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นเขาเจ้ายังต่อรองกันอยู่แม่นี่พี่น้อง
ค่าส่งเจ้าเอาเองเด้
สามร้อยนึง
เออค่อยเอาแต่สามสิบเอ็ดเท่านั้นน่ะนะ
ค่าส่งมันเขาเจ้าจะเอาได้บ่จักได้
สามหมื่นเอ็ด
ทมทม ทม ทม
ห้อยทมบ่เป็น
สาม
ส่งให้
ทางทมเพิ่นเหมา
สามหมื่นเอ็ดพี่น้องแม่
ทางมือเพิ่น ห้อยทมมาเพิ่นว่าสิไปส่งน่ะนะ
เป็นแม่ลูก
เออมันมือรถ
แล้วแล้วแล้วสามสิบเอ็ดนั่นเจ้าซื้อเป็นบ่ย้ายแล้วเจ้าไปหาค่ารถเอาเด้อ
หารถหาวนะหาไว้นะ
เจ้าสิเสียสองร้อยสามร้อยก็เรื่องของเจ้า
ค่ารถจ้างเองได้ย่าย ราคาสามหมื่นเอ็ด
เจ้าบ่ซื้อ
แม่ลูก
ซื้อเอาเลย
เออ
พาไปพร้อมเจ้าได้เออก็พร้อมกันคนละเนาะ
ตกลงเอาเราบ่ย่าย
ตกลงเอาเลยก็เอาเงินมาจำย่ายจะได้เฮ็ดใบให้
เอาบ่
เอาโลแล้วมันแม่ลูกเนาะ
จำจำเท่าใดก็จะได้ไปเฮ็ดใบให้
จำเลยเฮ็ดใบให้ตลาดเขา
เออเอาเจ้าก็จำเพิ่นล่ะ
คันบ่
จำเพิ่นกับเทื่อมีคน
เออมันมันมีผู้มาให้
จำเขาสิได้เฮ็ดใบให้ค่าตลาดเพิ่นน่ะนะต้องได้เฮ็ดใบเด้
จำมาเท่าใดก็จำมา
กระถาเบิ่งนั่นยายพันกันได้ยายพันได้งัวค่ะเขาเจ้า
เออ
กะ
จำพันหนึ่งห้าร้อยก็จำมา
เออจำเท่าใดก็ได้พอได้เฮ็ดใบนี่นะ
เมื่อมาอย่างเราทางเมื่อน่ะเขา
ตกลงกันสามสิบเอ็ด
สามหมื่นเอ็ดเนาะ
สามหมื่นเอ็ด
แม่ลูก
ลูกอันนี้
เกษตรกรเพิ่นมาซื้อไปเลี้ยงพี่น้องลูกลูกแม่
ลูกแม่ก็พอซื้ออยู่
พอซื้องัวมันราคานี่เนาะ
กูเอามาลูกสองพันคนนี้
ตัวละสิบห้าห้าร้อย
เนาะ
สองตัวพุ่นน่ะ
เอาตกลงเอาจำเพิ่นซะมันแล้วหาอีกบ่ได้เด้นี่
โอ้ยหาไม่ได้ดอกแบบนี้หั่น
มันมีลูก
แม่มัน
ลูก
ส่วนมากมันสิมีแต่ลูกเถิกเด้
เออส่วนมากมันลูกเถิก
ลูกแม่ซ้ำให้
เดี๋ยวเพิ่นไปส่งฮอดเฮือนบ่หรือจ้างเอาเอง
บ่เพิ่นจ้างเอาเอง
ค่ารถจ้าง
เอา
เอาจำเพิ่นเออ
ก็เลยเขาสิได้ใบให้
นี่เพิ่นเฮ็ดใบให้
ลงเจริญศิลป์บ่
แม่ลูกบ่
ถ้าเอางัวโลด
สามสิบเอ็ดเพิ่นนี่
โอ้พอเอาสามสิบเอ็ด
ดงบังดงบัง ดงบังพี่น้อง ซื้อแล้วก็ยากน้ำรถเด้ เออ เออ
ได้แต่ไปงัวเดี๋ยวได้เอา
ได้งัวได้แล้วงัวน่ะจำแล้วจำแล้วเขาเจ้าซื้อเรากินแล้วงัวน่ะคุณ ยังแต่รถเท่านั้นแล้ว
รถสามร้อยห้าสิบบาทลูกห้าสิบบาทแม่สามร้อย
เออ โอเคอยู่บ่ ทางผ่านเพิ่นนี่
ให้มันจบเดียว
เอาเบอร์โทรไว้
เอาเบอร์โทรให้เพิ่น
มานั่ง เบอร์โทรไว้แล้วก็อีหลาเมื่อกว่าเราก็ได้เอางัวผมไว้นี่
ใช้แล้วงัวจับได้บ่ผู้สิส่ง
นั่นงัวน่ะนั่นเลย
นั่นน่ะควบนั่นล่ะเอาเงินให้เพิ่นค่ารถแล้วเพิ่นไปถ่าอยู่เฮือนรถ เกี่ยวหญ้าถ่ารถเกี่ยวหญ้าถ่าแล้วเพิ่นสิไปไปส่งฮอดเฮือนพุ่น
โทรหา
พี่น้อง เป็นเงิน
สมซาโลเล
งัวสมซาโลเล่ไว้ โอ้สุซาโลเล่พี่น้องบักหมูหันเนาะ สมได้จักเดือนเหรอ
หกเดือนกว่าแล้ว
หกเดือนกว่าแล้วเนาะ แม่เพิ่นนี่ได้ลูกจักตัวแล้ว
ประมาณสองสามค่าท้อง
ลูกสองลูกสามค่าทองพี่น้อง ความสูงร้อยสี่สิบพุ่นเนาะ ได้เนาะ
รับประกันม่านว่าเท่ากัน
ประกันท้องพี่น้องประกันท้องอันว่ามีท้องนี่เอาขึ้นมาส่งรถเพิ่นว่า นี่พี่น้อง เป็นงัวเครื่องดำอยู่มันหันบังกันพี่น้องงัวโบด ติดโบดเนาะ ติดโบดพี่น้องเพิ่นว่าราคาเด้
สี่หมื่นสอง
ราคาสี่สิบสองราคาประกันท้องพี่น้อง ราคาสี่หมื่นสองในประกันท้องเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยห้อยสนเนาะหน้าหางสนพี่น้อง ทั้งนุ่นจำปาหอมเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด
สองสามสี่หนึ่ง
สองสามสี่หนึ่งพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรติดต่อพี่น้องโทรต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ แข้งขาดีพี่น้อง เพิ่นว่าม่านหาเดือนแล้วประกันท้องราคานี่ต่อได้พี่น้อง
หกเดือนกว่าเลย
หกเดือนเนาะนี่พี่น้อง สมหนึ่งสมพี่พี่น้องตั้งแต่วันที่หกเมษา ราคาหกอันนั้นอันราคาสี่หมื่น
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองต่อเอาต่อรองเอาต่อรองเอาพี่น้อง
เล็กน้อย ประกันม่าน
ประกันทองผู้ใดสนใจก็โทรนำเนาะพี่น้องเด้อ ง้อเลี้ยงพี่น้อง
มันก็เลี้ยงก็ได้นะแต่ว่าเราตีเนื้อก็ได้
ตีเนี่ยก็ได้ อันนี้เศร้าเอ็ด
สาธิตสาธิต
เศร้าหาร้อย
มาที่ไว้สาธิตมาที่สาธิตไต่สูงกันนะ เออเจ้าของฟาร์มวัวมันพ่นตัวน่ะ
เป็นงัวเป็นงัวลาดเนาะ ห้อยท้าที่ซื้อเบอร์โทรได้บัดนี้
ของข่อยโทษข่อยให้เจ้าหลายเทื่อข่อยก็ลืม
โอ้ยข่อยข่อยก็ลืมแต่เจ้ายังลืมเนาะข่อยก็ยังสิลืมแล้วคนมันเบอร์ข่อยไหม
โอ้ทุกคน
เจ้าเจ้าของเบอร์เจ้า
โอ้ลืมนะผมบ่ค่อยสนใจนะ
เนาะ
ลืม
เจ้าของแห้งลืมเลย
ติดตามตลอด
ข่อยชื่อจะศูนย์หกหนึ่ง
เนาะศูนย์หกหนึ่ง
ไม่ใช่ล่ะ
โอ้ยบัดนี้ให้ผู้สาวให้เบอร์ใดสั่นให้
บ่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 ได้ให้
บ่ได้ให้จักเที่ยเนาะ
บ่เขาบ่อยู่เนี่ย
บ่ยุ่งกับผู้สาวเนาะหาเงินอย่างเดียว นี่พี่น้องเพิ่นว่า
ยุ่งอยู่กัน
เศร้าเศร้าเอ็ดฮะ
เป็นแต่อยู่
โอ้เป็นตะยุงก็ยุงอยู่
ไอ้ของเป็นศาสตร์จะมาเว้าเด้อ เบอร์อยู่ไสวะ
บ่โอ้ยเบอร์โทรเจ้าของบ่เห็นเลย
บ่บ่บ่เห็นดอกยังบ่ใส่
บ่เห็นนั่นเบอร์โทรพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น
เบอร์ผู้ใดเสนอมาอะไร
โอ้ยเบอร์ข่อยเอาเข้าเครื่องมาเป็นข่อยก็จดไว้
โอ้จดไว้เนาะ
อืมมันมีอยู่มีอยู่น่ะ
มีอยู่ว่าหั่นเนาะท่องไว้คืออันนั้นมันบ่ได้บ่คือบ้านเลขที่
นี่มีอยู่
โอ้นี่สิเนาะ
เจ้าก็เอาของข่อยตลอด
ค่อยค่อยก็จำบ่ได้ดิ บ่แม่นความเล่าอีหลี
นั่น
ศูนย์เก้าสอง สี่หนึ่งสาม เจ็ดศูนย์ห้าห้าหนึ่งเนาะ
บัวไอ้ตัวเทิงได เว้ย
หก
หกหกคำหกหก นี่
โอ้
นี่ศูนย์เก้าสองสี่หนึ่งสามเจ็ดศูนย์หกหนึ่ง
เออหกหนึ่งเนาะ
โอ้ยไปโทษมันก็บ่ฮอดกันจะเชื่อแล้ว
ห้อยขาพี่น้องห้อยขา
สิบห้าโมง
ห้อยขา
ว่างนี่ละ
ผู้ใดสนใจเดี๋ยวโทรมาโหลดก็ใส่มันจะไปขาได้เพิ่นว่าเอาลูกเขาลงขาได้ด้านสื่อว่าซั่น
โอ้ยบ่ซื้อก็ลงขาตัว
บ่ซื้อจักเทื่อก็ไปลงขาติ โอ้ยบ่ขามาแล้วเป็นงัวแม่โอ้ยพี่น้องเฮาเลี้ยง พี่น้อง ไอ้พี่น้องเฮาเลี้ยงมันงามอยู่เพราะตะเลี้ยงตะเลี้ยงอยู่หูอยู่
สามพัน
อาจิคาแม่น่ะไปคาน่ะมันซิดข่อยอยู่เมื่อกี้นี่แม่แดงๆนั่นแม่นั่นเขาเลย มันเขาตักข่อยเมื่อกี้นี่เกี่ยวข่อยโพสเสียวบ่ได้กับมัน
สิบขายเจ็ดพัน